ตอนที่ 136 ลานหินแห่งการเริ่มต้นใหม่ ยามเช้าปรากฏเหนือขอบฟ้าแสงแดดอ่อนส่องลอดซอกหินและพงหญ้าที่ขึ้นประปราย ความเหน็บหนาวจากราตรีค่อยจางหาย กลิ่นควันไฟจากกองไฟเมื่อคืนยังอ้อยอิง เรนลืมตาขึ้นก่อนริกเขาลุกขึ้นยืนช้าช้าตรวจตรากรอกกรดกระดูกขาดาบที่สวมอยู่ มันยังคงแน่นหนาและไม่บุบสลายจากศึกก่อนหน้า ได้เวลาหาอาหารแล้ว เรนพึมพำ เรนปลุกริกทั้งสองไม่รอช้าพวกเขาแยกกันเดินหามอนสเตอร์ในบริเวณไม่ไกล เพื่อหาเนื้อสดใหม่ เพียงไม่นานเสียงการต่อสู้ก็ดังขึ้นในเช้าวันใหม่ มีเสียงเหล็กกระทบกระดูกและเสียงคำรามของสัตว์ร้าย เรนจัดการหมาป่าหินเขี้ยวเงิน ระดับสูง ได้อย่างรวดเร็วด้วยมีดกรดและมีดปีกผีเสื้อเขาตัดเนื้อส่วนดีและกลับมารวมกับริก ซึ่งหิ้วซากหมูหินเกล็ดดำ ระดับสูงกลับมาพร้อมกัน พวกเขาก่อไฟปิ้งเนื้อจนหอมกรุ่นกลิ่นไขมันสัตว์อสูรหยดลงไฟเกิดเสียงดังชา เนื้อสดสดหลังศึกใหญ่แบบนี้มันรสดีกว่าที่เคย ริกพูดพลางกัดเนื้อที่ย่างจนสุกพอดี หลังอิ่มหนำทั้งสองเริ่มวางแผนการเดินทางเรนเปิดดูแผนที่ออกที่บันทึกไว้ในหน้าต่างระบบ ลากเส้นจากเขตมรสุมกระดูกไปยังพื้นที่ลานหินและภูผา จากข้อมูลที่เราสำรวจพื้นที่นั้นน่าจะกว้างหลายพันกิโลเมตร ลานหินสลับภูเขาหินสูงต่ำมีพืชแทรกซอกหินมันอาจเป็นถิ่นที่อยู่ของมอนสเตอร์พิเศษ เรนกล่าว ต้องระวังการลอบโจมตีอาจมีพวกที่ซ่อนตัวเก่งอยู่ในหินพวกนั้น ริกเสริม ทั้งสองตกลงจะเดินทางแบบระวังตัวสุดขีด เก็บรายละเอียดเส้นทางทุกระยะเพื่อเตรียมพร้อมรับศึกที่อาจเกิดขึ้น ปักษาดำถูกเรียกออกมามันย่อร่างให้ทั้งสองปีนขึ้นอย่างคล่องแคล่ว จากนั้นโผบินเหนือท้องฟ้าสีคราม มุ่งสู่ทิศตะวันออกเฉียงเหนือ พวกเขาบินต่ำเพื่อตรวจสอบภูมิประเทศ สายตาสอดส่องซอกหินร่องเขาและเงาต้นไม้ที่โผล่ขึ้นจากพื้นหิน ไม่นานนักลานหินกว้างใหญ่และภูผาสูงต่ำก็เผยโฉมอยู่เบื้องหน้า ภูมิประเทศท้าทายที่แฝงความลึกลับและอันตราย จากนี้ไปทุกก้าวคือเขตล่าใหม่ เรนพูดเสียงนิ่ง ปักษาดำบินร่อนไปเหนือลานหิน ก้าวแรกในการสำรวจลานหินและภูผาได้เริ่มขึ้น เสียงลมพัดก้องระหว่างช่องหินความเงียบงันและแรงกดดันของพื้นที่ทำให้ทั้งสองต้องระวังตัวทุกย่างก้าว แต่ในดวงตาพวกเขามีเพียงประกายของความมุ่งมั่น การล่าและการสำรวจบทใหม่ได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว ตอนที่ 137 เงาในร่องหิน เสียงลมพัดเอื่อยเหนือแนวลานหินแห้งแล้ง ท้องฟ้าปกคลุมด้วยเมฆสีเทาปักษาดำโฉบเฉี่ยวกลางอากาศพาร่างของเรนกับริกบินต่ำสำรวจไปตามซอกเขาและร่องหินซับซ้อน สองนักล่ากวาดตามองเบื้องล่างด้วยความระแวดระวัง ภูมิประเทศแบบนี้เหมือนมันออกแบบมาให้ซ่อนตัว เรนพึมพำขณะมือหนึ่งกำด้ามมีดปีกผีเสื้อแน่น อีกข้างลูบผ่านมีดกรดจักรพรรดิที่เหน็บเอว ริกที่อยู่ข้างกายพยักหน้ารับมือหนากุมดาบสีชาติไว้แน่น กลิ่นมอนสเตอร์แรงขึ้นทุกที เตรียมตัวไว้ให้ดี ทันใดนั้นเองเงาดำวูบวาบเคลื่อนผ่านสายตาทั้งสองตวัดสายตามองตามในทันใด เสียงกรอบแกบของหินเลื่อนดังจากใต้ผิวดินและโพรงหินรอบด้าน ปักษาดำสะบัดปีกขึ้นสูงขณะที่เรนกับริกกระโดดลงพื้นเท้าสัมผัสหินอย่างมั่นคง เสียงขูดกราวของหินและเสียงฟ่อเบาๆดังขึ้นรอบตัวฝุ่นผงจากโพรงหินลอยฟุ้งเบื้องหน้า ก่อนเงาเล็กๆหลายร้อยสายตาสีแดงสว่างส่องมองตรงมาหาพวกเขา มันมาแล้ว เรนกระซิบเบา จากโพรงหินลึกหนูหินตัวใหญ่สูงราว1 เมตรโผล่ร่างออกมา เกราะหินหุ้มทั้งร่างฟันหน้าสีทองแดงแวววับราวกับโลหะมันเงา รอบข้างคือฝูงหนูหินขนาดเล็กกว่า แบ่งระดับชัดเจนทั้งผู้บัญชาการอัศวินสูงกลางนับพัน และเบื้องหลังพวกมันหนูหินฟันทองแดง จักรพรรดิโผล่ร่างออกจากโพรงลำตัวหนาหนักเกราะหินหนาทึบฟันหน้าสีทองแดงทอแสงสะท้อนแวววับ ดวงตาสีแดงเต็มไปด้วยความฉลาดร้ายกาจ ราชาหนูหินนับสิบ จัดแน่นเต็มที่เลยแฮะ ริกเอ่ยเสียงต่ำยกดาบสีชาติขึ้นในท่ารอ เรนยิ้มเย็นมือค่อยๆ กวัดมีดปีกผีเสื้อและมีดกรด รอบนี้ไม่ง่าย มันใช้ภูมิประเทศได้ดีแน่ หนูหินฟันทองแดงส่งเสียงฟ้อยาวทั้งฝูงเริ่มแยกออกเคลื่อนไหว ซ่อนตัวตามโพรงหินลานหินแตกหักและรอยแยก เสียงหินกราวเลื่อนทั่วทุกทิศฝูงหนูหินโจมตีจากทุกมุมราวกับคลื่นมรณะ เรนกับริกขยับทันทีเรนพุ่งไปข้างหน้าพลิ้วตัวหลบการกัดจากหนูหินผู้บัญชาการ มีดปีกผีเสื้อตวัดเฉือนลำคอส่งเลือดสีคล้ำพุ่งกระเซ็น ริกตะโกนเสียงดังกวาดดาบสีชาติเป็นวงกว้างสังหารหนูหินรอบตัวนับสิบในพริบตา แต่ฝูงหนูหินก็ไม่ถอยพวกมันใช้โพรงหินสร้างซุ้มโจมตี กัดกัดแล้วถอยกลับในโพรงหลบหลีกอย่างชำนาญ มันใช้ร่องหินเป็นกับดัก ถ้าเราเดินลึกกว่านี้จะโดนล้อมเต็มรูปแบบ เรนกัดฟันพูด ริกพยักหน้า ต้องล่อมันออกมา เรนใช้ส้นเท้ากระทืบหินแรงแรงเกิดเสียงก้องสะท้อนในโพรงหนูหินในร่องหินสั่นสะท้านด้วยเสียงแรงสะเทือน บางส่วนโผล่หัวมองตามสัญชาตญาณ ทันใดนั้นเองหนูหินฟันทองแดงคำรามเสียงต่ำใช้ฟันแหลมกัดพื้นหินแตกสะเทือน ฝูงหนูหินพุ่งกรูกันเข้าหาทั้งสอง ร่องหินรอบตัวกลายเป็นสมรภูมิเลือดจริงๆ ตอนที่ 138 ฝูงหนูหินล้อมรอบ เสียงสะท้อนจากการกระทืบพื้นของเรนยังไม่ทันจางหาย ฝูงหนูหินผู้บัญชาการและอัศวินนับร้อยก็กรูกันออกจากโพรงหิน พุ่งโจมตีด้วยฟันหินแหลมคมที่เปื้อนคราบโลหิตจากเหยื่อก่อนหน้า เรนไม่รอช้าเขาพุ่งหลบซ้ายมีดปีกผีเสื้อฟาดฉับเฉือนคอหนูหินผู้บัญชาการในพริบตาขณะเดียวกันมีดกรดจักรพรรดิตวัดเฉือนแนวท้องทำให้เลือดสีคล้ำกระจายกลิ่นคาวฉุน ริกเองก็ตวัดดาบสีชาติฟาดวงกว้างร่างหนูหินหลายสิบขาดเป็นท่อนเลือดเปรอะเต็มพื้นหิน แต่ฝูงหนูหินก็ยังไม่หยุดไล่ล่าพวกมันใช้โพรงหินและซอกหินซุ่มโจมตีจู่โจมแล้วถอยราวกับทหารในสมรภูมิ พวกนี้มันวางกลยุทธ์เป็นเรนสบถในใจขณะที่หลบการกัดจากหนูหินราชาตัวหนึ่ง หนูหินฟันทองแดงจักรพรรดิเคลื่อนตัวช้าช้าดวงตาสีแดงเฝ้ามองพวกเขาจากห่างๆมันรอจังหวะรอให้ฝูงลูกสมุนบดขยี้ศัตรู เสียงฟาดฟันดังสนั่นลานหินเปื้อนด้วยเลือดหนูหินร่างหนูหินผู้บัญชาการและอัศวินนอนตายกองระเกะระกะแต่ฝูงก็ยังไม่ลดจำนวน เรนขยับตัวรวดเร็วสับเปลี่ยนตำแหน่งด้วยมีดกรดจักรพรรดิปรากฏตัวกลางฝูงหนูหินผู้บัญชาการอีกกลุ่มมีดปีกผีเสื้อฟาดฉับคอขาดไปทีละตัว ริกตะโกนเสียงดังลั่นดาบสีชาติฟาดแรงจนโพรงหินแตกพังถล่มทับหนูหินที่ซ่อนตัว ฝูงหนูหินเริ่มโกลาหลแต่หนูหินฟันทองแดงไม่รอช้ามันพุ่งออกจากโพรงขนาดตัวใหญ่และฟันทองแดงแวววับพุ่งหวังกัดร่างเรน เรนเบี่ยงตัวหลบไปได้หวุดหวิดแต่ฟันของมันเฉียดชุดเกราะจนสะเก็ดหินปลิวกระจาย เสียงกัดหินดังสนั่นฟันของมันบดหินแตกละเอียดในพริบตา มันเริ่มลงมือแล้วเรนตะโกนบอกริกการโจมตีของหนูหินฟันทองแดงรุนแรงขึ้นมันฟาดฟันซ้ายขวาจนโพรงหินและลานหินถล่มเป็นแถบฝูงหนูหินราชาที่เหลือกรูกันเข้ามาช่วย เรนใช้มีดกรดตวัดฟาดแนวท้องมันเกิดรอยร้าวเล็กๆบนเกราะหินขณะเดียวกันริกกระโดดขึ้นสูงดาบสีชาติฟันใส่กลางหลังหนูหินฟันทองแดงรอยแผลลึกทิ้งรอยโลหิตเปรอะ หนูหินฟันทองแดงคำรามก้องดิ้นพลาดพลาดแล้วพุ่งกัดเรนอีกครั้งแต่เรนใช้มีดกรดเฉือนฟันทองแดงข้างหนึ่งจนแตกสะบั้น ในที่สุดมันล้มลงฟาดหางสุดแรงปัดหินกระจายแล้วแน่นิ่ง เสียงแจ้งเตือนของระบบดังขึ้นคุณได้สังหารหนูหินฟันทองแดงระดับจักรพรรดิได้รับคริสตัลระดับจักรพรรดิบวก1เรนหอบหายใจเก็บคริสตัลใส่แหวนมิติริกยิ้มบางเหนื่อยอ่อนแต่โล่งใจ จบไปอีกตัวเรนพูดเบาๆมองรอบตัวที่เต็มไปด้วยเศษหินเลือดและซากศพ ตอนที่139ลานหินแห่งซากศพ เรนและริกยืนอยู่ท่ามกลางลานหินที่เปื้อนด้วยซากศพหนูหินจำนวนมากกลิ่นเลือดและหินแตกหักลอยคลุ้งไปทั่วอากาศปักษาดำบินวนอยู่เหนือพวกเขาคอยระวังภัย เราต้องพักซ่อมเกราะกับลับอาวุธ ริกพูดพลางปาดเหงื่อดาบสีชาดเปื้อนเลือดจนแดงฉาน เรนพยักหน้าเก็บคริสตัลระดับราชาและจักรพรรดิใส่แหวนมิติอย่างรวดเร็ว ก่อนเดินเลี่ยงออกจากลานหินหาที่พักบนโขดหินสูงเพื่อมองภูมิประเทศ ค่ำคืนนั้นพวกเขาผลัดกันเฝ้ายาม ฟังเสียงลมที่พัดหินกระทบกันเป็นจังหวะสม่ำเสมอ รุ่งเช้าพวกเขาเริ่มสำรวจต่อขี่ปักษาดำบินเลียบแนวโขดหินสูงต่ำ ผ่านร่องหินลึกที่แฝงด้วยความเงียบสงัด แต่แล้วเงาทะมึนขนาดใหญ่พุ่งพรวดขึ้นจากซากหิน หนูหินราชาอีกตัวโผล่โจมตีจากซอกหิน มันหวังสกัดเส้นทางพวกเขา เรนไม่รอช้าพุ่งเข้าปะทะด้วยมีดกรดจักรพรรดิแทงลึกเข้าที่ข้างลำตัวมันจนเลือดพุ่ง ริกกระโดดตามมาฟันซ้ำจนหัวมันขาดกระเด็น เสียงแจ้งเตือนดังขึ้น คุณได้สังหาร หนูหินราชา ระดับราชา ได้รับ คริสตัลระดับราชาบวก1พวกเขาล่าหนูหินราชาและสมุนที่เหลืออย่างต่อเนื่องในช่วงสัปดาห์นั้น ฝูงมอนสเตอร์เริ่มบางตาเส้นทางสู่ใจกลางถิ่นเริ่มเปิดเผย แนวโขดหินค่อยๆเปลี่ยนเป็นหุบเหวและโพรงถ้ำขนาดใหญ่ เรนบันทึกแผนที่ในหน้าต่างสถานะไว้อย่างละเอียด ใจกลางเขตคงอยู่ไม่ไกลแล้ว ริกพูดพลางจับดาบสีชาดแน่นขณะที่เสียงลมหวีดหวิวดังก้อง พวกเขามาถึงโพรงถ้ำขนาดมหึมาที่เต็มไปด้วยรอยข่วนและรอยฟันยักษ์บนผนังหิน ภายในถ้ำเงียบสงัดแต่แฝงไปด้วยความอึดอัด เรนและริกมองหน้ากันต่างรู้ว่าศัตรูตัวจริงรออยู่ลึกเข้าไป เสียงฝีเท้าขนาดใหญ่สะท้อนแว่วมา ดังก้องไปทั่วโพรง มันอยู่ในนี้แน่ เรนพูดเสียงต่ำ ขณะที่เรนกับริกสำรวจไปเรื่อยๆ พวกเขาได้เจอกับมอนสเตอร์หนูหินราชา ระดับราชา อีก5ตัวและได้สังหารพวกมันทั้งหมด คุณได้สังหาร หนูหินราชา ระดับราชา ได้รับ คริสตัลระดับราชาบวก5หลังจากที่พวกเขาเก็บไอเทมทั้งหมดแล้ว เรนกับริกจึงเดินทางต่อจนกระทั่งเสียงแจ้งเตือนดังขึ้น เข้าสู่พื้นที่เขตควบคุมของกึ่งเทพ มังกรดิน เรนกับริกจึงหาภูเขาหินขอบหน้าผาสูงใหญ่แล้วหยุดเดินทางเพื่อสังเกตดูพื้นที่หุบเหวลึกลานหินเบื้องหน้า ตอนที่ 140 เส้นทางแห่งหุบเหวและโพรงถ้ำ เสียงลมพัดแรงตัดผ่านหุบเหวลึกนับร้อยเมตร เสียงแผ่วคล้ายเสียงคำรามของอสูรเก่าแก่ดังก้องไปทั่วเขตปกครองของสิ่งมีชีวิตลึกลับที่ผู้คนไม่กล้าเอ่ยนาม เรนและริกยืนอยู่บนขอบหน้าผาสูงใหญ่ สายตาจับจ้องไปยังหุบเหวเบื้องล่างที่ทอดยาวราวกับไม่มีที่สิ้นสุด นี่แหละเขตของมังกรดิน ริกเอ่ยเสียงต่ำพลางกวาดตามองรอบด้านภูมิประเทศเต็มไปด้วยโพรงถ้ำขนาดใหญ่ หินผาแตกหักและเศษกระดูกของสัตว์ขนาดมหึมาที่ถูกทิ้งกระจัดกระจาย เรนพยักหน้าอย่างสงบมีดปีกผีเสื้อและมีดกรดจักรพรรดิถูกเหน็บแนบลำตัว เตรียมพร้อมต่อกรกับสิ่งใดก็ตามที่ซ่อนอยู่ในเงามืดของถ้ำและเหวลึก เริ่มกันเลยเถอะริกเราไม่มีเวลามากนัก ริกยิ้มบางดาบสีชาดสั่นสะท้านเบาๆราวกับตอบสนองต่อความมุ่งมั่นของผู้ถือครอง ทั้งสองกระโดดลงจากขอบหน้าผาสู่เส้นทางคดเคี้ยวที่ทอดลึกลงไปในหุบเหว การเดินทางในพื้นที่นี้ไม่ใช่เรื่องง่าย พื้นดินครุขระเต็มไปด้วยหินแหลมคมและรอยแตกที่พร้อมจะดูดกลืนผู้ใดที่เหยียบพลาด พวกเขาใช้เวลาเดินสำรวจอยู่หลายชั่วโมง ค่อยๆก้าวลึกเข้าสู่ใจกลางเขตปกครองของมังกรดิน ระหว่างทางพวกเขาพบร่องรอยของมันอยู่ตลอด รอยเลื้อยขนาดใหญ่ที่บดขยี้พื้นหินให้แหลกละเอียด เศษเกล็ดสีน้ำตาลเข้มที่ยังคงเปล่งประกายแวววับแม้ถูกฝุ่นหินเคลือบไว้ แต่สิ่งที่ทำให้ทั้งสองหยุดชะงักคือลมร้อนที่พัดออกมาจากโพรงถ้ำเบื้องหน้า ลมหอบนั้นมาพร้อมกลิ่นดินเปียกปนคาวเลือด มันอยู่ไม่ไกลแล้ว เรนพูดเสียงเรียบกำมือแน่นบนด้ามมีด ยังไม่ทันที่พวกเขาจะได้ก้าวต่อ เสียงคำรามต่ำลั่นก็ดังขึ้นจากเงามืดของถ้ำ แรงสั่นสะเทือนทำให้เศษหินเล็กๆหล่นลงมาจากผนัง เงาร่างมหึมาของบางสิ่งเคลื่อนไหวช้าๆในเงามืดมันยังไม่ปรากฏตัวเต็มที่แต่ความกดดันที่แผ่ออกมาก็เพียงพอจะทำให้ร่างกายรู้สึกหนักหน่วง ยังไม่ใช่เวลาสู้กับมัน ริกกระซิบพวกเขาตัดสินใจล่าถอยอย่างระวังเพื่อหาจุดที่สามารถมองเห็นถ้ำทั้งหมดได้โดยไม่ถูกพบ พวกเขาตั้งค่ายพักชั่วคราวบนซอกหินสูง กวาดสายตามองโพรงถ้ำและหุบเหวเบื้องล่างที่เงียบสงัดเกินไป เราต้องหาทางจัดการลูกสมุนก่อน มังกรดินนั่นคงไม่ยอมปล่อยพวกมันออกห่างมากนัก เรนพูดพลางจดบันทึกแผนที่ของเขตนี้ไว้ในแผนที่ที่เขาสร้างขึ้น เห็นด้วยเราจะไล่ล่าเจ้าพวกจักรพรรดิที่อยู่รอบนอกก่อน ค่อยลุยพวกมันทีหลัง ริกตอบเสียงแน่วแน่ สายลมยามค่ำพัดแรงขึ้นพวกเขานั่งมองดวงดาวเหนือหุบเหว มันส่องประกายราวกับเป็นพยานให้การเดินทางที่กำลังเริ่มต้นในหุบเหวแห่งมังกรดินนี้